ยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่อง Speed Spear วันนี้เราจะพาคุณมาดูรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง 2025 Honda Ridgeline รถที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการพลังและความสบายไปพร้อมกัน ในโลกของรถกระบะที่เน้นความแข็งแกร่งและความดุดัน Ridgeline กลับเลือกทางที่แตกต่างโดยเน้นความฉลาดความเรียบง่าย และการใช้งานจริงจัง มันไม่ใช่รถที่พยายามจะโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ แต่กลับพิสูจน์ตัวเองด้วยประสบการณ์ขับขี่ ภายนอกของรุ่นปี 2025 นี้ถูกปรับโฉมให้ดูทันสมัยและบึกบึนมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ไฟหน้าแบบเฉียบคมและซุ้มล้อที่หนาขึ้นทำให้รถดูพร้อมลุยแต่ยังคงความหรูหราสไตล์ Honda เอาไว้การออกแบบอาจดูเรียบง่ายแต่ลงตัวในทุกมุมมอง ขุมพลังยังคงใช้เครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.5 ลิตรให้กำลัง 280 แรงม้าแรงบิด 262 ปอนด์ฟุตพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดที่ปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัจฉริยะที่ให้ความมั่นใจในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะลากเรือออกทริปหรือใช้งานทั่วไป Ridgeline ก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์อย่างเงียบๆและมั่นคง แดชบอร์ด ตอนนี้เราไปดูภายในกันบ้างจุดที่ทำให้ Ridgeline แตกต่างอย่างแท้จริงภายในของรุ่น 2025 นั้นกว้างขวางและสบายมากรู้สึกเหมือนอยู่ในรถ SUV มากกว่ารถกระบะเบาะนั่งนุ่มสบายพื้นที่วางขากว้างขวางทั้งด้านหน้าและหลังแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลใหม่และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ที่ใหญ่ขึ้น ตอบสนองเร็วและรองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto ระบบแอร์แบบอัตโนมัติและเบาะปรับอุณหภูมิทำให้การเดินทางยาวๆเป็นเรื่องน่ารื่นรมย์ กลับมาที่เรื่องสมรรถนะ Ridgeline ใช้โครงสร้างตัวถังแบบ Unibody ซึ่งทำให้การขับขี่นุ่มนวลมากกว่ารถกระบะแบบเฟรมแชสซีทั่วไป การควบคุมพวงมาลัยแน่นแม่นยำขับในเมืองก็คล่องขับทางไกลก็มั่นใจนอกจากนี้ยังรองรับการลากจูงได้ถึง 5,000 ปอนด์และบรรทุกได้มากกว่า 1,500 ปอนด์ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานส่วนใหญ่ จุดเด่นอีกอย่างคือพื้นที่เก็บของในกระบะหลัง ที่มีช่องเก็บของใต้กระบะ แบบล็อกได้แอร์และกันน้ำได้ใช้แช่เครื่องดื่มก็ได้ หรือเก็บอุปกรณ์ก็สะดวกประตูท้ายสามารถเปิดได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ช่วยให้การขนของเป็นเรื่องง่าย ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ผสมผสานความฉลาด ความสบายและความแข็งแรงในชีวิตจริง 2025 Honda Ridgeline คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม Speed Spear อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า